นี่เป็นเกมที่หลายๆคนรอคอยครับ เกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้และเป็นการปะทะกันโดยมีจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเป็นเดิมพัน วันนี้ คิกออฟ จะพามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง คิกออฟ ด้วยนะครับ แมนซิตี้ทีมแชมป์เก่าครับ อยู่อันดับที่สองของตารางพรีเมียร์ลีก พวกเขาต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากครับ เพื่อที่จะกดดันอาร์เซนอลที่เป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนในขณะนี้ ส่วนทางด้านทีมปืนใหญ่ครับ พวกเขากำลังเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วง เนื่องจากพวกเขาทำแต้มหล่นในสองเกมก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งการแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ และการเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง จากการตัดสินที่ผิดพลาดของ วี เอ อาร์ นั่นทำให้ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับลงเล่นในเกมนี้ โดยมีแต้มนำซิตี้เพียงสามคะแนน แม้ว่าจะแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดก็ตาม เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียได้ก้าวมาเป็นตัวจริงให้กับอาร์เซนอลครับแทนที่ของกาเบรียล เคซุสที่ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บ และอาร์เซนอลก็หวังว่าศูนย์หน้าหมายเลข สิบสี่ รายนี้นะครับจะสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เหมือนกับเกมที่เขายิง สอง ประตูใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อ สอง สัปดาห์ก่อน ส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ครับพวกเขาต้องลุ้นความฟิตของเออร์ลิงฮาแลนด์จอมถล่มประตูวัย ยี่สิบห้า ปี หลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บในเกมกับแอสตันวิลล่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ฮูเลียน อัลวาเรสกองหน้าดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกอาจได้ลงสนามในกรณีที่ฮาแลนด์ไม่สามารถลงทำหน้าที่นี้ได้ครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่จะออกสตาร์ทในแดนหน้าก็ต้องฝากความหวังไว้ที่รายนี้ครับเควินเดอบรอยจอมทัพของทีม ที่จะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ เพื่อสร้างโอกาสในการคว้าชัยชนะให้กับซิตี้ นอกจากนั้นเดอบรอยยังจะต้องเอาตัวรอดจากการโดนประกบติด โดยกรานิตชาก้าและก็โทมัสปาเต ในขณะเดียวกันทางฝั่งของอาร์เซนอล มาร์ตินโอเดการ์ดจอมทัพกัปตันทีมของอาร์เซนอลก็ต้องมองหาวิธีสร้างสรรค์เกมในแดนกลาง และสร้างโอกาสในการจบสกอร์ให้กับเดอะกันเนอร์สเช่นเดียวกันครับ ความพร้อมของทั้งสองทีม อาร์เซนอลจะไม่มีกาเบรียลเคซุสและก็โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับ ซึ่งมีอาการบาดเจ็บที่เข่าทั้งคู่ รวมไปถึงเอมิลสมิธโรและก็ริสเนลสันก็จะพลาดการลงเล่นเนื่องจากอาการบาดเจ็บเหมือนกันครับ ส่วนทางแมนซิตี้พวกเขาต้องรับมือกับอาการบาดเจ็บของจอห์นสโตนซึ่งคาดว่าจะกลับมาในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ ในส่วนของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เขาจะได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับก็ต่อเมื่อได้รับการประเมินอาการบาดเจ็บ แล้วก็ผ่านการเช็คสภาพความฟิตเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าอาร์เซนอลจะสามารถยันซิตี้ได้หรือเปล่า หรือว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ